Ooh. Get to wanna find when I lay low. Ooh. She is that like people. Yeah. But I ain't no one bingo. Ooh. Yeah. Turn the fuck it up to disco. Ooh. She for all my need and my ego. Yeah. twenty-four seven.
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือรุนแรง ควรใช้วิจารณญาณและจักรยานในการรับชมด้วย เด็กควรให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาให้คำแนะนำด้วยนะจ๊ะ น้องๆ
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและเทวดาตัวน้อยๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Oatka zing อีกแล้วนะครับก็วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารีวิวขาวจั๊วนะครับหลังจากที่หลายๆคนขอเข้ามาครับว่าให้รีวิวขาวจั๊วให้ดูหน่อยก็ทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มีอะไรอะไรบ้างขาวจั๊วมี อะไรเพิ่มมาบ้างมีอะไรพังแล้วบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาอะไรที่ซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ที่แรกก็เป็นนี่ครับมือเบรกครับ มือเบรกเรียบร้อยทั่วไปเลยนะครับมือเบรกดำครับก็ ต่อมาครับข้างล่างครับผม ข้างล่างก็เป็นดำนะครับ ดำสล็อตไล่เบาครับผม ลายนี้นะครับบางๆครับ ก็สมัยนี้เขา บางกว่านี้อีกครับลายนี้ ลายนี้เขาทำบางกว่านี้ครับอันนี้ยังเหลือนิดนึง ก็ ชุดนี้แล้วก็อันนี้ครับสล็อตไล่เบากระบอกโช้คซื้อมาประมาณอ่าชุดหน้าประมาณ สามพัน ครับผม พร้อมใส่เลยครับ สามพัน แล้วก็แกนล้อครับผม แกนล้อ แกนล้อพอตากล้องมาดู แกนล้อพอนะครับ ราคาก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมรวมส่งครับผม แล้วก็ขอบล้อครับ ขอบล้อเป็นขอบล้อ หนึ่งจุดสอง นะครับบันไซครับผมเดี๋ยว บันไซครับผม นี่นะครับบันไซ หนึ่งจุดสอง สีดำครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมชุดหน้าไม่มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวมาต่อกันที่ข้างหลังเลยครับ ข้างหลังก็นี่ครับ ชุดแข้งครับผม ชุดแข้ง ก็ชุดน็อตพอร์ตครับผม ผมซื้อมา ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับซ้ายขวา ก็ได้มาครบชุดแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม แต่อันนี้พวกนี้ผมซื้อแยกนะครับ พวกนี้ผมซื้อมาน่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ ซื้อแยกครับผม ก็ มีท่อกรองครับผมท่อกรองสั้นตัดสั้นครับผม ปากยังใหญ่ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะทำมั่วๆครับผมอันไหนดีก็ลองมามั่วครับผม ก็มาต่อที่ชิ้นต่อไปครับผม เป็นท่อครับผม วัยรุ่นมองท่อไม่มองทางครับ รุ่นมองท่อให้มองทางครับผม ก็ท่ออันนี้เป็นท่อแมนครับผม ท่อแมนไม่ใช่ท่อ เอ็ม บี อาร์ นะครับ หลายๆคนก็ ยังไม่ไม่รู้ครับผม ผมผมเอาติ๊กเกอร์เพื่อนมาติดครับผม ติ๊กเกอร์เพื่อนที่ซื้อท่อ เอ็ม บี อาร์ ครับ แล้วก็เขาจะได้ติ๊กเกอร์นี้มา ผมเลยเอามาติดครับผม ก็ประมาณนี้แหละผม ท่อบักเลยทรงอย่างแจ๋วครับทรงอย่างแจ๋วครับผม นี่ครับคอไล่ครับผมท่อเชงครับ สั่งพิเศษครับผม นี่ ก็ จะมึนๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ถ่ายนานครับผม ก็ ตอนนี้กลับมาแล้ว ประมาณนี้ครับแล้วก็ชิ้นต่อไปครับ เป็น เนี่ยผม ตัวยึดท่อครับผม เป็นตัวยึดท่อ ตัวนี้แปดสิบบาทครับผม แปดสิบบาท เออลืมบอกครับผมท่อ ท่อแมนตัวนี้ประมาณสองพันครับผม สองพันนิดๆครับ ใครสนใจก็ไปสั่งได้เลยครับ ที่ แมนท่อระเบิดครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาชุดหลังครับผม มามาตะกล้อง ชุดหลังก็เป็นสวิงอาร์มครับ สวิงอาร์มย่นครับ ตอนนี้ผมได้มาร้านแถวบ้านนะผม ร้านช่างปิงหนองกี่ครับผม ราคาหนึ่งพันสามร้อยครับผม ผมไปซื้อกับตากล้องครับ ผมไปซื้อกับน้องครับผม ตัวนี้โคตรแข็งนะครับ นี่ครับ มาดูครับ น็อตไม่เหมือนเพื่อนเลยครับ น็อตยาวเลยครับ น็อตเกลียวมันจะยาวครับผม ตากล้องเห็นไหม
เห็นเห็น
นี่ครับ แล้วก็หัวเป็นแบบนี้ครับผม บอกเลยโคตรดี ก็จะกลางๆหน่อยครับพอดีรถสภาพมันนานแล้วครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่ครับ โช้คเลยครับ ที่คลิปล่าสุดที่ลงไปไป test โช้คครับผม ก็ใช้ดีครับ ตัวนี้เป็นโช้คพอดสองแปดศูนย์ครับผม สีดำสแตทสตัดเขาเรียกว่าอะไร สตัดม่วง เอ้ย สตัดน้ำเงินครับ ก็ประมาณนี้แหละ โช้คผมก็ได้มา ผมซื้อช่วงโปรโมชั่นด้วยครับ ราคาหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม รวมส่งครับ ก็ได้มาในราคาโปรครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ราคาก็ไปบวกเอากันนะครับ ผมไม่ได้บวกให้ <laughs> แล้วก็เป็นน็อตครับผมน็อตพอตัวนี้คู่ครับผม ซ้ายขวาตัวละห้าสิบบาทครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ร้านครับผม แล้วก็น็อตเลดข้างบนครับ น็อตเลดอ่า น่าจะตัวละตัวละสี่สิบห้าสิบบาทเหมือนกันครับผม ซ้ายขวา ก็ร้อยหนึ่งครับผม ก็มาดูฝั่งนี้ครับตากล้อง ก็ดุมย่อครับผม มาที่ดุมย่อ ดุมย่อเป็นดุมย่ออ้นคลินิกครับผม บอกเลย โคตรทนครับผม ตัวนี้ใครไม่มีไม่ได้ครับผม รถเคงรถอะไรเขาใช้กันอยู่ครับผม อ้นคลินิกมีรับประกันด้วยนะครับ รับประกัน หนึ่งเดือนครับผม บอกเลยไม่มีใครดีกว่านี้แล้วครับ ดุมย่อครับผม ของมันต้องมี นี่ ราคาผมก็ได้มาพันสามร้อยครับผม สั่งกับเพจอ้นคลินิกเลยครับ ก็ประมาณนี้แหล้วครับ ขนาดยางก็ สี่สิบห้าทับเก้าสิบครับผมยางหลัง แต่ยางหน้า สี่สิบห้าทับเจ็ดสิบครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็มาชิ้นต่อไปครับตากล้องมานี่ ก็มีกันช้ำครับผม กันช้ำตัวนี้ผมได้มาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แกนล้อแกนล้อลีด ตัวนี้สองร้อยแปดสิบครับผมแกนล้อลีดชุบครับผม ก็ของมันแจ๋วครับ วันนี้ครับแล้วก็ มีขาตั้งลีดธรรมดาทั่วไปครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์อ้น เอ้ย สติ๊กเกอร์ oatka zing ครับผมของมันแจ๋วผมมีอยู่ครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้ครับผม ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากครับโอเคครับก็เมื่อกี้กล้องมันตัดครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาชมสติกเกอร์ครับผมสติกเกอร์รอบคันรอบคันของขาวจั๊วครับผม ก็เดี๋ยวมาไล่ดูสติกเกอร์ทีละชิ้นเลยครับก็ ชิ้นแรกครับผมเป็น สติกเกอร์ช่างเดชอยุธยาครับผม ชิ้นแรกแล้วก็ชิ้นสองเป็นน้ำเพชรครับผมน้ำเพชรทรานสปอร์ต ก็ชุดหน้านี่ครับชุดหน้าผมสั่งกับช่างวาคู่ขันครับผม แล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้เลย สติกเกอร์ oatka zing ครับผม นี่ ของมันแจ๋วครับผมของ ของมันต้องมีครับผมคู่บ้านคู่เมือง <laughs> ต้องมีไว้ทุกคันครับผม ติดแล้วรถแรงสิบเท่าครับผมบื้อ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่า ขาวจั๊วมีอะไรบ้างขาวจั๊วแต่งอะไรไปบ้างก็ประมาณนี้แหละก็บอกไว้เลยนะครับว่าคันนี้ผมหมดเยอะมากเลยนะครับ คันนี้ผม เมื่อก่อนบอกเลยแต่งรถโคตรลาวครับผม เมื่อก่อนคันนี้เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้ดูครับผมเมื่อก่อนผมแต่ง ไม่มีอะไรเลยครับก็ คันนี้ปั้นใหม่ตั้งแต่โครงเลยครับทำสีเองอะไรเองหมดครับ นี่ตากล้องมาดูครับผม ไม่ค่อยเนียนแต่ก็ภูมิใจครับผมทำเอง นี่ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ก็ภูมิใจครับผมพวกโครงพวกอะไร พวกฝาแข็งฝาอะไรผมทำเองหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คันนี้ปั้นตั้งแต่โครง ยันน็อตอะครับปั้นใหม่หมดเลยครับก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม มารีวิวให้ดูหลายหลายๆคนก็ ขอมาว่าให้รีวิวขาวจั๊วให้หน่อย ก็มารีวิวให้ดูแล้วครับ ประมาณนี้แหละโอเคครับก็เมื่อกี้ลืมให้ฟังเสียงท่อครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงท่อครับผม ก็มาดูกันเลยครับ เราสตาร์ทให้ดูสตาร์ทได้นะ ก็ นี่ก็ประมาณนี้แหละ เสียงเครื่องก็จะดังๆหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นคนไหลท้ายแรงแล้วนะครับ นี่ ไม่เป็นลูกโป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูสักนิดครับผม อันนี้อยู่ในป่านะครับบ้านคนก็ไม่ค่อยมีครับมีนิดหน่อย เบิ้ลไม่ค่อยดัง พอแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา พามาทำสีท่อให้ครับ เดี๋ยวจะพามาทำสีท่อขาวจั๊วครับผมนี่ อันนี้ผมขัดเล่นครับผมไม่มีอะไรทำครับ ผมว่ามันสวยดีก็ขัดเล่นเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาทำสีท่อกับรถน้องนะครับ เดอะบูครับผม นี่ สองใบครับผมเดี๋ยวจะพามาทำสีท่อ ท่อเหมือนกันเลยนะครับสั่งสั่งด้วยกันครับผม ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยว ให้ดูอินเสิร์ตสวยๆครับผมแล้วก็ วันนี้แหละผม คลิปนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับขาวจั๊วฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแล้วก็ไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ